ครับออนะครับก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งในสามสิบเอ็ดนะครับที่เป็น subject นะครับกับการการทำวิจัยนะครับ
ค่ะ
DrMas M สอง
ค่ะ
วิตามินกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบสี่แล้วอยากน้องอยากถามน้องออนดีกว่านะครับว่าสิบสี่วันที่ผ่านมาทาน
ค่ะ ใช่
DrMas M สอง วันละสองเม็ดแล้วเป็นไงบ้างครับ
อะ อันดับแรกเลยนะคะ ด้วยสถานการณ์เครียดมากในปัจจุบันสำหรับโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ออน เอ่อ ก็คือเครียดนะคะ ในเรื่องของร้าน ในเรื่องของกิจการและ
อันนั้นคืออนุมูลอิสระเลยนะ
นอนไม่ค่อยหลับ อ่ะ แต่ถ้าปกตินอนไม่หลับแบบนี้ ไม่ต้องห่วงค่ะ จะเริ่มเจ็บคอ เริ่มไม่สบาย ตั้งแต่ทาน M M เอ็ม สอง ไม่มีอาการเลยนะคะ แล้วในเรื่องของการนอน อ่ะ จะมีบางวันบ้างที่คิดมากแล้วจะนอนไม่ค่อยหลับ แต่ก็ถือว่านอนได้หลับสบายดีกว่าทุก ทุกครั้งที่ผ่านมา
จริงๆแหมอยากแนะนำเอ่อ DrMas จี ไนน์ เนี่ยจะช่วยหลับลึกอ่ะต่อครับแทรกอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะอ่ะเสร็จปุ๊บ ตื่นเช้ามา สดชื่น
อืม
ซึ่งปกติเนี่ย กลางคืนพลิกไปพลิกมานอนไม่หลับ ตื่นเช้ามาอาจจะต้องปวดหัว นี่ไม่เลยค่ะ
อืม
สดชื่น
อืม
ส่วน อ้อ แต่ก่อนเนี่ยจะต้องเหมือนชอบบุกปวดต้นคอตอนตื่นนอนนะคะ
อืม
ตั้งแต่ทาน เอ็ม สอง ไม่เคยเลย
อืม
นะคะ ไม่ต้องมานั่งแบบบิดขี้เกียจอะไรอย่างนี้แล้วไม่ได้ไม่ได้เข้าร้านนวด
อืมอืม
นวดไทยเนี่ยมาสัก ตั้งแต่ทานเลยนะคะไม่ได้ปวดเลย
อืมอืม
แล้วก็ในระหว่างวันปกตินอนกลางวันทุกบ่ายสามค่ะ โทรมาบ่ายสามออนไม่ค่อยรับ
อืม
ออนหลับ
อืม
แต่ตั้งแต่ทาน เอ็ม สอง เนี่ย ไม่เคยนอนอีกเลยค่ะ
อืมลืมลืมไปเลยใช่ไหมว่าเคยนอน
นอนอีกที ลืมไปเลย ลืมจริงๆนะคะเนี่ย พอมาพูดแล้วจึงเออ จริงๆเราต้องนอนเวลานี้ แต่ตั้งแต่ทาน เอ็ม สอง เนี่ย ไม่เคยรู้สึกอ่อนเพลียระหว่างวันเลยสดชื่น
อืม
สดชื่นจริงๆค่ะ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็เราจะพยายามสอบถามกับเคสหลายๆเคสนะครับที่เป็น subject ในการที่ร่วมกันในการทำงานวิจัยของ DrMas M สอง นะครับวิตามินนะครับก็เป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับเดี๋ยวไว้เคสอื่นๆเราก็จะเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกนะครับขอบคุณครับน้องออน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ